สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการทำดีรวยได้นะครับ อยู่กับผมgunnapatทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์แบบนี้ 8:15 ทางช่องวัน 31 ครับ สำหรับคนที่ติดแบรนด์กระเป๋าหรูนะครับ เช้านี้เรามีของติดแบรนด์หรูหรามาแนะนำกันครับ นั่นคือกระติ๊บข้าวเหนียว บางใบหรูหรามากครับ ราคาถึง 3,500 บาท นี่ครับกระติ๊บข้าวเหนียวแบรนด์กระติ๊บข้าวคล้าพิกุลเกล้า สินค้าโอท็อปของจังหวัดบึงกาฬ สานกระติ๊บข้าวเหนียวด้วยไม้คล้า เป็นลายดอกพิกุล เรียบหรูดูแพง เชื้อราไม่ขึ้น มอดไม่กิน อยู่ได้นาน 3-5 ปี คุณนาราพิมพ์ราชลี หรือพี่วาววัย 38 ปี เป็นเจ้าของแบรนด์ที่ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2563 และเป็นประธานโอท็อปกลุ่มกระติ๊บข้าวคล้าพิกุลเกล้า เรามาคุยกับพี่วาว ที่สานกระติ๊บข้าวเป็นตั้งแต่อายุ 6 ขวบกันครับ สวัสดีครับพี่วาวครับ กระติ๊บข้าวคล้าพิกุลเกล้าชื่อไพเราะมากมีความหมายว่าอะไรครับ
กระติบข้าวคล้าก็คือกระติบข้าวคล้าอยู่แล้วที่เราสานจากคล้านะคะพิกุลก็คือลายพิกุลค่ะเกล้าก็คือเศียรเกล้าค่ะก็เลยมารวมเป็นกระติบข้าวคล้าพิกุลเกล้าซึ่งมีมงคลยกไว้เหนือเศียรเกล้าค่ะ
กระติ๊บข้าวคล้าพิกุลเกล้าเป็นแบรนด์ที่ช่วยยกระดับกระติ๊บข้าวเหนียวยังไงครับ
กระติบข้าวเดิมทีก็เป็นเชือกโปลีที่เย็บแบบนี้ใช่ไหมคะดูแบบบ้านๆมากแบบเห็นอยู่ตลาดนะเต็มไปหมดนะคะแล้วก็ข้างในนะคะตรงนี้จะเป็นไม้ค่ะใช้นานๆไปจะมีรามีมอดนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าข้าวโดนอุณหภูมิของความร้อนใช่ไหมไอเขาออกนะคะตรงนี้ก็จะขึ้นราแต่ว่าเราจะปิดคล้าคล้าจะไม่ขึ้นราแล้วก็เราจะคุมโทนสีธรรมชาติเรียบหรูนะคะดูแพงดูน่าใช้ค่ะ
ราคากระติ๊บของพี่วาวนะครับเริ่มต้นที่ 200 ถึง 3,500 บาท อยากรู้ว่าราคา 3,500 บาทเนี่ยครับมีความพิเศษยังไงบ้างครับ
3,500ก็คือใบใหญ่ค่ะประมาณ15นิ้วแต่ว่าถ้าเป็นลักษณะแบบนี้คือล้อมบุญแบบนี้นะคะก็จะราคาอยู่ที่ประมาณ987บาทไม่แพงสำหรับใบนี้
ขั้นตอนในการทำกระติ๊บ1ใบใช้เวลาทำนานขนาดไหนครับ
ปกติแล้วนะการสานกระติบข้าวเนี่ยชาวบ้านจะสานแบบนี้ไว้ก่อนค่ะแล้วค่อยมาเย็บทีหลังแต่ว่าพอรวมๆแล้วก็จะใช้เวลาประมาณ3ชั่วโมงในการ ผลิตกระติบข้าว1ใบซึ่ง2ชิ้นนี้ก็คือใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงแล้วก็การเย็บก็ประมาณ1ชั่วโมงการเย็บที่เย็บจากหวายนะคะแต่ถ้าเย็บจากเชือกโปลีจะเร็วหน่อยเพราะว่าทำง่ายเสร็จแล้วนะคะเปียตรงนี้ที่เรานำมาเพิ่มเติมก็คือเป็นเปียหางสิงนะคะเพิ่มความสวยงามก็ประมาณเปียละ20นาทีรวมแล้วก็ประมาณ3ชั่วโมงต่อ1ใบค่ะ
กระติ๊บข้าวของพี่วาวที่สานจากคล้าต่างจากกระติ๊บทั่วไปยังไงครับ
กระติบข้าวที่สานจากคล้าก็คือนะคะลำต้นเขาจะเป็นคล้ายๆโฟมก็แน่นอนว่าจะเก็บอุณหภูมิได้ดีเพราะว่าลำต้นเขาเป็นโฟมนะคะแล้วผิวของเขาก็จะมันวาวเหมือนหวายโดยที่สีของเขาก็สวยไม่ต้องไปทำสีเพิ่มเติมอะไรใดๆก็จะเป็นออกสีเหลืองทองนะคะก็จะเป็นลักษณะที่แบบว่าสวยงามในรูปแบบของธรรมชาติค่ะ
กระติ๊บข้าวของพี่วาวสวยไม่เหมือนใคร และราคาก็สูงไม่เหมือนกับกระติ๊บทั่วไปด้วย คิดว่าจุดเด่นจุดขายของกระติ๊บเราคืออะไรครับ
รูปลักษณ์มันแตกต่างจากที่อื่น มันใหม่ อะไรที่ใหม่เราสามารถอัพราคาได้ เพราะว่าถ้าใหม่คือน่าลองอยู่แล้ว ลูกค้าคือถ้าเจอของใหม่คืออยากลอง ถ้าได้อะไรที่ใหม่ๆปุ๊บ มันจะกลายเป็นแฟชั่นผู้เฒ่าคนแก่นะคะ เวลาไปวัด ถ้าสะพายไปวัดแล้วกระติบข้าวฉันสวย คือแบบนี่แหละ <laughs> คือจุดขายเลยอะไรประมาณนี้ค่ะ
กระแสตอบรับจากลูกค้าเป็นยังไงบ้างครับ
ลูกค้าบอกว่าเป็นกระติบข้าวที่ยังไม่เคยเห็นที่ไหนสะพายไปไหนแล้วไม่อาย เป็นกระติบข้าวที่ไม่อยากจะใช้ได้ไปแล้วไม่อยากจะใช้อยากเก็บไว้ดู
สำหรับคนที่สนใจอยากสั่งกระติ๊บข้าวคล้าพิกุลเกล้านะครับ ผมก็สามารถสั่งได้ตามช่องทางที่ขึ้นหน้าจอได้เลยครับ หยิบข้าวเหนียวจากกระติ๊บไม่เคยใช้ช้อน ส่วนเรื่องการคบซ้อนพี่ก็ไม่เคยทำกับใคร อันนี้เรื่องจริงครับ